เนี่ยอารมณ์เสียไม่หายสักทีนึงคอมเมนต์เมื่อวันที่เราถ่ายงานปกติแต่ก็มีคนชอบคอมเมนต์ว่าใครอยู่ข้างหลังใครอยู่ข้างหลังเฮ้ยไร้สาระว่าแต่ถึงคาบเรียนแล้วนี่ไปเรียนก่อนแล้วกัน
ครูมาแล้วจ้า ขอเสียงหน่อยเร็ว
ฮิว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 
โอเคค่ะนักเรียนวันนี้ครูก็จะมาขึ้นเรื่องอ่ะเดี๋ยวนะเต้ยแล้วเพื่อนในห้องของเราหายไปไหนหมดอ่ะทำไมถึงมีแต่เต้ยคนเดียว
คนอื่นๆทำเรื่องย้ายห้องไปหมดแล้วครับครูจากแต่ก่อนห้องผมมี7 ถึง 6คนแต่ว่าอีก6คนเนี่ยทำเรื่องย้ายโรงเรียนครับแล้วก็อีก1คนเนี่ยย้ายห้องครับครู
เธอคงเหนื่อยแย่เลยสินะใช่ไหมวันนี้ครูจะมาพูดถึงเรื่องไสยศาสตร์กันนะเต้ย
ทำไมต้องพูดด้วยครับครูผมยังหงุดหงิดไม่หายเลยเมื่อวานเนี่ยผมก็ถ่ายงานตามปกตินะครับครูแต่ว่ามีแต่คนคอมเมนต์ว่าใครอยู่ข้างหลังใครอยู่ข้างหลังโอ้ยผมเนี่ยรำคาญจริงๆเลยครับครู
เธอเชื่อไหมว่าโรงเรียนนี้มีเรื่องเล่า
พอเถอะครับครูเฮ้ยทั้งห้องผมก็มีแค่ผมคนเดียวกลับบ้านไปผมเองก็ต้องอยู่คนเดียวอีก
นี่เธอกลัวผีใช่ไหม
ปานกลางนะครับแต่ผมกลัวความมืดซะมากกว่า
ช่างมันละกันวันนี้ครูก็จะมาขึ้นเรื่องระบบไหลเวียนของเรือกันนะเต้ย
เฮ้ยเรียนภาษาจีนเสร็จสักทีนึง ง่วงนอนจังแต่ก็นอนไม่ได้เดี๋ยวต้องทำเวรอีกเฮ้ยเจริญเราก็ต้องทำเวรทุกวันซึ่งในห้องเราก็มีแค่เราคนเดียวที่ต้องรับผิดชอบทั้งหมดโอ้ยเริ่มทำเลยแล้วกันจะได้กลับบ้านเร็วๆจะว่าไปโรงเรียนนี้ก็ดีนะที่มีเครื่องดูดฝุ่นให้ถ้ามันมีนะลำบากแย่เลยต้องมาหาไม้กวาด แต่ก็ดีแล้วที่เขามีมาให้ห้องเรียนเราก็มีแค่เราเรียนคนเดียวทำไมห้องมันดูสกปรกขนาดเนี้ยไม่เข้าใจเลย อ่ะดูเสร็จแล้วเอ๊ะใครเขียนอะไรเนี่ยช่างมันเดี๋ยวค่อยลบ ว่าแต่เราดูฝุ่นแล้วมันจะสะอาดเหรอ ไปหยิบไม้ถูพื้นก็แล้วกัน ถูพื้นสักหน่อยเดียวกันเราพื้นจะได้สะอาดสะอาด นี่ไงไม้ถูออก เห็นเขาว่าห้ามเข้าในห้องนี้นี่ไม่เป็นไรเราไปเอาไม้ถูพื้นตรงใต้บันไดก็ได้ได้ไม้ถูพื้นมาแล้วเดี๋ยวเรามาถูพื้นกันดีกว่านั่นอะไร ไม่เชื่อจริงๆเหรอใครมาเขียนอีกเนี่ยโถเอ้ยจะได้กลับบ้านอยู่แล้วต้องมาลบกระดานอีกเฮ้ยถูพื้นก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาลบถูพื้นเองก็งานหนักพอแล้วต้องมาลบกระดานอีกเฮ้ยกลับบ้านดึกแน่ๆเลยวันนี้โถเอ้ย ถูเสร็จสักทีนึง เหลือแค่จัดการลบกระดานนี่อ่ะลบและสะอาดด้วย กลับบ้านเลยแล้วกันโอ้ยเมื่อยจริงๆเลยวันนี้ เอ๊ะเดี๋ยวนะนี่ทางโรงเรียนมีแค่เราอยู่คนเดียวเหรอโถเอ้ยทำเวรโถ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเราชินกับการอยู่คนเดียวแล้วกลับบ้านเลยแล้วกันเฮ้ย เข้ามาเขียนกระดานเนี่ยอยากรู้จริงๆเลย เฮ้ยถึงบ้านสักทีหนึ่งวันนี้นะเมื่อยเมื่อยโอ้ยแต่ก็ผ่อนคลายหน่อย ว่าจะหลับสักงีบแล้วกัน เอ๊ะใครมากดออดอีก ใครกัน อ๋อเราสั่งของไว้นี่นาลืมไป
เอาของมาส่งครับ คุณใช่คุณเต้ยไหมครับ
อ๋อใช่ครับ
อ๋อ คุณเสียสั่งของเอาไว้นะครับ ราคาก็ประมาณ 1,700 บาท แต่ว่าคุณโอนจ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อโอเคครับ
นี่ครับคุณพัสดุ
โอเคครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เงินผมไปก่อนนะครับ
โอเคครับ ว่าแต่ทำไมเขาเดินแปลกๆจัง การพูดการจาก็แปลกๆด้วยแต่เขาก็ไม่ได้มาทำอะไรเรานี่เออ นอนแล้วละกันวันนี้เมื่อยเมื่อยอากาศก็ร้อนอีกเฮ้ยนอนแล้วละกันง่วงแล้วอ่ะ เมื่อวานนอนหลับสบายจริงๆเลยสบายหน่อยที่วันนี้เนี่ยมีคาบเรียนน้อยแล้วก็แต่ละวิชาเนี่ยเป็นวิชาที่ชิวๆที่สุด
ลาลาลาใครอ่ะอ๋อเต้ยครูไม่น่าจะคุยด้วยหน่อยจ้า
ว่าไงครับครู
ว่าแต่เต้ยรู้จักคนส่งของที่ชื่อว่าคิมปะ
คิมเหรอครับครู ไม่รู้จักครับครู
ก็คนที่ใส่แมสอาที่ว่าตัวผิวคล้ำๆน้ำตาลน้ำตาลผม สั้นๆนะแล้วก็ใส่แมสแล้วก็ตัวใหญ่ๆแล้วก็ท่าเดินแปลกๆด้วยเขาอาจจะชอบเดินแบบว่าหลังเอียงไปข้างหลังนะ
อ๋อเมื่อวานเขาเองก็เพิ่งมาส่งของที่บ้านผมเองครับครู
นั่นแหละครูจะบอกว่าครูได้ข่าวมาว่าเช้าวันนี้เขาโดนรถชนตายนะซึ่งศพเขาเนี่ยโคตรน่ากลัวเลยคอขาดด้วย
อีกแล้ว ถ้าหากอย่างงั้นผมขอตัวเข้าเรียนก่อนนะครับครูบ๊ายบายครับครูผมไปละ
เอาเหรอโอเคบ๊ายบายเดี๋ยวครูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะบ๊ายบายโอ้ยยังขี้ไม่ออกเลยเนี่ยโถเอ้ย
ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมครูถึงชอบพูดแต่เรื่องอย่างนี้ เฮ้ยอะไรกันอีกเนี่ยเมื่อวานก็เพิ่งลบไปเองมีใครมาเขียนอีกแล้วเนี่ยโถ่เอ้ยขี้เกียจลบแล้วจะเขียนอะไรนักหนาเนี่ยตลกมากมั้งโอ้ยจะเรียนโถ่เอ้ยน่ารำคาญโถ่ให้ครูมาลบเองในการขี้เกียจแล้ว